บึนบึนวีจีบอกก่อน บึนบึน บึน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  ไหน วีจี วีจี บีบแตรสิคะ บีบแตรสิบีบแตร บึน บึนบึน บึนบึนเก่งมากค่ะปรบมือปรบมือ ไหน วีจีใครชื่อวีจียกมือขึ้นสิคะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น บึ้นทำเสียงก่อนบึ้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 น บึ้นบึ้น วีจีบอกก่อน บึ้นบึ้น บึ้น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  ไหน วีจี วีจี บีบแตรสิคะ บีบแตรสิบีบแตร บึ้น บึ้นบึ้น บึ้นบึ้นเก่งมากค่ะปรบมือปรบมือ ไหน วีจีใครชื่อวีจียกมือขึ้นสิคะ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น บึ้นทำเสียงก่อนบึ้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 น